Mid.
เป็นไงอ่ะ <laughs> พี่ไม่เอาผมนะ
มันไม่ออกมายิงหรอไปเลย
ไม่ออกมายิงพี่แต่มันออกมายิงหนูนี่ไง <laughs> พี่
มันรู้ว่ามันยิงไม่ทันมันเลยไม่ออก
วิ่งจะแบบโอ้โหไม่เอาผมสักบาทกันเลยแต่ละคนอะ เลยพวกนี้บอกอ๋อ
Breaking them.
One enemy remaining.
Excusez-moi.
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
Out of charges.
มันอยู่ตรงหลังกล่องอะ
Teleport's ready.
You know what we should do?
ฉันม
I'll tell you.
ีเธอ
We should win.
ที่เธอ คนเดียว จะเป็นเพียงคนเดียวอยู่เสมอตลอดกาลเวลา Only one เธอ
<laughs>
เดี๋ยวหนูสโมคให้
Dropping smokes.
หนูสโมคให้แล้ว พี่หน้าพี่เวเลย
Breaking them.
หน้าพี่เวเลย
Making cover.
หน้าพี่อะ ข้าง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 
Carrier's dead.
มันอยู่ในสโมกหนู พี่
Spike down B.
เอามันออกได้ไงวะเนี่ย
Last player standing.
โอ้
จะวางให้แล้วอ่ะเมื่อกี้
One enemy remaining.
One less.
โอ้
แชมเบอร์อ๋อแชมเบอร์
My advice?
แขนแชมเบอร์แขน
Don't get shot.
ไปละ ไม่เลิกเล่นแล้วเดี๋ยวไปเล่นไมน์คราฟดูอ่ะรู้สึกยิงไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย นั่งขำเนี่ย
มาคุณมาครับ
เอาแล้วพี่ดูดิหนูยิงได้ตัวเดียวหนูเอาหนูมาทำอะไรอ่ะ
Okay.
สโมกไง
<laughs> สโมกแบบไหนยิงได้ตัวเดียวอยู่เนี่ย ท่อว่ะ ให้สโมกไหนพี่บอกหนู
ไม่รู้จะเข้าไหนเนี่ย
ติ๊กมา สองตัวอยู่หน้าหนู
Spike down mid.
พี่กูวิ่งไปอีกแล้ว <laughs> สุดยอดพี่
Smart move.
อะไรนะครับเนี่ย
หนูสโมกไว้ให้หนูสโมกไว้ให้
Gotta go.
แต่หน้าพี่อะมีเต็มหมดตรงนั้นอะ แชมเบอร์18อะ เวเลอยู่ตรงนั้นหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย แบบเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยหมดเลยอะตรงเนี้ยหมดเลยอะ แล้วคุณพี่แบบไปด้านล่างเลยอะพี่เดินไปชิลมากอะ แบบสรุปหนูคือแบบ จ้าเอ๋ตัวเองเจอกันบ่อยจังเลย เดี๋ยวเราสโมกนะ
Last player standing.
โอ้ ดูตั้งนานไม่ออก
จริง บอกแล้วเป็นไงล่ะ
Every fight is a lesson.
พี่แมวผมสักบาทเลย <laughs> วิ่งเอาไม่เอาตรงกูเลยอะ
ฮะ
วิ่งแมวทรงเลยสักบาทเลยอะ
เอาความเร็ว
ไลออดครับฝากด้วยนะครับอยากให้โค้ชวิ่งเร็วพอๆกับนีอวันอะ ต้องการเลยด่วน หนูไม่ไหวแล้ว
Dropping smokes.
Spike planted.
Right here.
ตรงเนี้ย เดี๋ยวหนูดูหน้าพี่ <laughs> ระวัง
One enemy remaining.
ไปอยู่กับพี่กันดีกว่า กูก็กลัว น่ากลัวไอ้คนวิ่งเร็วนี่แหละ
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ บีปะไม่แน่ใจอ่ะคิดว่านะ
Time to take these arms for a spin.
กลัวมันกลัวมากเลย กันไม่อยู่สักที่แต่ความเร็วอะ
จริง
You want to play?
ไม่ได้เลย
Let's play.
รอแป๊บนึงสมมติให้แป๊บ
Got the spike.
Dropping smoke.
สมมติให้ละ
Spike down B.
โอ้โหจะเริ่มล็อกนี่
Got the spike. Taking cover.
Our spike carrier's down.
โอ้เอาสไปไปทิ้งด้วยโอ้
แชมเบอร์กู
I have
ตายเฮ้ย
วิ่งออกมาวิ่ง
Last player standing.
ว่าแล้ว
Spike down B.
โอ้โห
ไอ้พวกนี้ขี้สไนจัดเลย
Charge and shoot. Easy enough.
เอาออปปะ
น่ายากนะการเอดันเนี่ย
เออแต่มันเล่นได้นะ
มันคมไง
This is business.
You had your fun.
เยิงพี่ต้อง
My turn.
Breaking
Spike carrier's down.
Spike down A.
Dropping smoke.
Last player standing.
โอ้โหยิงทำไมยิงแชมเบอร์ไม่เคยโดนเลยวะ
หัวมันคิ้วเกิน
มันใส่แว่น
โหถ้ามึงกันติดตอนนี้มึงตายหมดนะ
โอเค
หัวมันอยู่ไหนวะ
When we go out there, someone dies. Carry that weight.
เหมือนมันไม่มีหัวให้ผมได้ยิงอะไม่ยิงอะไรเนี่ย
Right here. Right here.
เหมือนปะ
Go, go, go.
เปลี่ยนเป้าแล้วเปลี่ยนเป้าอีก
นี่ล้างแค้นล้างแค้น
No peeking. I'm out of here. No peeking. Right here.
โอ้โห108
Have one of these.
เจ็ดพันเลยเป็นลบเป็นลบ
On my mark.
หลังมา
มันไปที่
Destabilizing.
One enemy remaining.
Not enough.
เอ้ย เวเลหลัง เวเล
โอ้โหไอ้เหี้ยห่วงออฟ
No distractions. I guess that's it.
โอ้ แม่งวิ่งไปเอาออฟสองคนนะวิ่งอย่างไกลอะ
No peeking. My ult is ready.
Fight till the end, no matter what.
ไอ้พวกขี้ออฟเอ้ย
Go, go, go! Go, go, go!
มันเท่ไงเวลายิงอะ
Gotta go! Dropping smoke.
Spike planted.
Here. Face your fear!
Destabilizing. What?
Back like I never left!
แฟงมาคนหนึ่งนะ
Watching here.
ไปไปไป
One enemy remaining.
อุ้ยแล้วหันมาดูแฟงหมดเลย
I need...
โอ้โหเอโบเอโบเอโบ
Last player standing.
Okay, quick break.
No peeking!
อุ้ยหันไปดูแฟงหมดทุกคนเลยหรือทิ้งเลยเหรอไฟ
I reckon I'll take a kip after this. I've earned it.
Saving.
ไอ้โค้มันกดไป30แล้วล่ะ เฮ้ยอยู่ใกล้กันครบสองคนบนชนล่าง
Come on then!
ไอ้ตัวเพียไป
Dropping smoke. Gun here. Gun here.
One enemy remaining.
Have one of these. Right here.
Spike planted.
ฮะ
Flawless.
อยากตายเหลือสองจะตาย
No charges. Listen up, you muckers. If I don't get back up, just give me a nudge. I might not be dead, just taking a wee kip.
โอ้ยยิงเลน่าไป400มันโดนไอเนี่ยโดน skill ไอโซ่แล้วเลือดมันเหมือนมันติดเจ็บเยอะอะแล้วยิงโดนตัวกับหัวไปอย่างนั้นโดนไป400อะ
Roll for initiative. Dropping smoke.
โอ้
Gun here.
Spike down B.
You had your fun. My turn. Back off. My ult's ready. Take this. Gotta go.
One enemy remaining.
Too slow.
เป็น
Spike planted. Breaking them. Hey, 不要心里去。
เย่
Hate waiting. Let's do this.
เอาว่ะตีตื้นว่ะที่เป็น11
Watching here. Reloading.
เน้นทำเกมไหมสโมก
Bonne chance, mes amis.
Can you stand here?
I'm out of here. Dropping smokes.
My ult's ready.
นะไอโซไอโซ
Right here.
Destabilizing. Show me a target. My ult is ready.
I'm out of here. Right here. Kill.
โอ้
Last player standing.
ไอ้เหี้ยมันคม